สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี ยามเช้าเด้อจ้า ชมบรรยากาศท้องทุ่งนานำกันเด้อจ้า เบิ่งนวัตกรรมของชาวนา ที่เพิ่นเฮ็ด แนวไล่นกเด้อจ้า เพราะว่าข้าวเพิ่นกำลังออกฮวงจ้า ออกฮวงอย่างงามเลยจ้า อุดมสมบูรณ์แฮงจ้า ข้าวเพิ่นงามงาม เขียวไปเบิดเลย พระอาทิตย์กำลังสิขึ้นเด้อจ้าทุกคน เพิ่นใช้เชือกขึงเด้อจ้า ใช้ไม้ไผ่เป็นเสา เพิ่นขึงของเพิ่นตรงๆ เด้อจ้าทุกคน แล้วเพิ่นก็สิใช้ถุงพลาสติกเด้อจ้า ตัดเป็นอันเป็นอัน แล้วก็มาผูกมัดกับเชือกของเพิ่นน่ะจ้ะ เพื่อไล่นก เพราะว่าข้าวเพิ่นออกฮวงในแปลงที่บ่ใหญ่แฮง มันก็เลยเป็นที่หมายปองของนกเด้อจ้าเด้อทุกคน เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเด้อจ้า ที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมา ก็เลยเฮ็ดให้บรรยากาศท้องนาของเราเหมือนมีอิหยังจักอย่างที่เฮ็ดให้มันเบิ่งแล้วมันเพลิดเพลินเด้อทุกคน เพราะว่าถุงเพิ่นก็สิปลิวไปตามแรงลมที่มากระทบเด้อจ้ะ เบิ่งแล้วรู้สึกเพลินตาดีเด้อจ้ะทุกคน ป้าก็เลยอยากแบ่งปันให้ทุกคนได้เบิ่งเด้อค่ะ มาอยู่ในท้องทุ่งนานี่ก็อากาศดีดี อากาศบริสุทธิ์แฮง เพราะว่านาผืนนี้เพิ่นบ่ได้ฉีดยานั่นนะ ข้าวเพิ่นงาม บ่ได้ฉีดหนอนฉีดอิหยังจั่งซี้ เฮ็ดให้มันเป็นอันตรายต่อเรา ก็เลยเป็นนาที่ถือว่าปลอดสารพิษน่ะจ้ะ เวลามีลมเพิ่นก็จะพัดจั่งซี้ล่ะ เพิ่นเพิ่งเฮ็ดแล้วมื้อวานนี้ค่ะ ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่ง เหมือนจัดงานอิหยังจักอย่างในทุ่งนานะจ้ะทุกคน สวยงามจ้ะ และเช้ามื้อนี้ป้าก็ขอมอบดอกชบา ดอกสีแดงเด้อจ้ะ ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า ให้ทุกคนได้ชื่นชมเด้อจ้ะ เพื่อเติมความสดชื่นให้ร่างกายเด้อจ้ะ <laughs> ด้วยดอกชบาสวยๆ งามๆ เป็นกำลังใจให้ทุกคน ไปทำงานด้วยความสุขเด้อจ้ะเด้อทุกคน บรรยากาศรอบๆท้องนาเด้อจ้ะ ที่นานี่บ่แม่นของป้าดอกจ้ะ เป็นของเพื่อนบ้าน แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดงามแฮงก็เลยออนซอนเพิ่นก็เลยอยากแบ่งปันเด้อจ้ะ ป้าก็ได้อานิสงส์จากทุ่งนานี่ล่ะ ได้บรรยากาศดีๆ ได้อากาศดีๆเด้อจ้ะ ก็เลยแบ่งปันเด้อจ้ะทุกคนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้ากะลุงตะลุ่งตุ้งแช่นำเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้า ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ